สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เจอกันนะครับ สายๆวันอาทิตย์นะครับ พาทุกท่านมาที่ ออฟฟิศ ไร่เพชรตะวันจังหวัดเชียงใหม่นะครับ กลุ่มบริษัทไอราดากรุ๊ปนะครับ Healthcare Cosmetic นะครับ อันนี้ตั้งอยู่ที่ สันผีเสื้อนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ เป็นโรงงานแล้วก็เป็นออฟฟิศด้วยนะครับที่นี่ อ่านะครับ ตอนนี้ก็ ของเราก็จะมีโครงการนะครับที่จะ ผลิตนะครับ เปิดเป็นลายผลิต สินค้านะครับจาก ผลิตผลของ ลูกไร่นะครับเพชรตะวัน นะครับที่ เรามีการส่งเสริมการปลูกนะครับ แล้วก็รับซื้อใบนะครับ ตอนนี้ก็ setting เกือบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ รอแค่ติดตั้งเครื่องจักรนะครับ แล้วก็ เดินลายการผลิตนะครับที่ เชียงใหม่ ออฟฟิศที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อ ตอนนี้ห้องแต่ละห้องเนี่ย ก็ ตกแต่งไว้ สมบูรณ์นะครับ เรียบร้อยหมดแล้ว ในส่วนของเครื่องจักรเนี่ยก็ ตรงไหนที่มีความสำคัญนะครับ มี ที่จะเปิดลายผลิตแล้วก็ทยอยเข้ามานะครับ ที่ ออฟฟิศจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโรงงานนะครับ เป็นโรงงาน เป็นลายผลิต ในแต่ละเช็ค section ต่างๆนะครับ กว้างขวาง มากนะครับ โอเคนะครับ มาด้านนี้ ก็จะเป็นในส่วนของ ออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศที่ สันผีเสื้อนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นจุดนัดพบนะครับ เป็นจุดนัดพบ เป็น จุดบัญชาการที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ของไร่เพชรตะวัน กลุ่มบริษัทอาราดากรุ๊ปนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆ ในโซนภาคเหนือเชียงใหม่นะครับ ก็สามารถที่จะนัด พบปะพูดคุยนะครับ แล้วก็คุยแนวทางการทำงานนะครับ แล้วก็ ปรึกษาหารือในเรื่องของ ธุรกิจนะครับ ของไร่เพชรตะวัน แล้วก็กลุ่มบริษัทไอราดากรุ๊ปนะครับ โอเค ก็จะเป็นทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาพบปะพูดคุยกัน ที่ ออฟฟิศ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ